อธิบดีกรมราชทัณฑ์เห็นชอบเมื่อวันที่ แปด มกราคมให้นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีนักโทษคดีทุจริต รักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจต่อ เนื่องจากแพทย์มีความเห็นว่ายังมีอาการเจ็บป่วยที่ต้องเฝ้าระวังใกล้ชิดโดยแพทย์เฉพาะทาง หากเกิดภาวะแทรกซ้อน หรืออาการที่อาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตจะได้รักษาทันท่วงที นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์แนะเจ็ดข้อจับผิดชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ ตรวจภาพวงจรปิด ตรวจเอกสาร ดูคำสั่งจัดเวรยาม เบิกเบี้ยเลี้ยงทำงานนอกสถานที่หรือไม่ มีสมุดสีน้ำเงินเล่มใหญ่ส่งรายงานผบ.เรือนจำทุกวันหรือไม่ มีไลน์ส่งภาพนักโทษที่เป็นผู้ป่วยทุกวันหรือไม่ และภาพผู้ป่วยที่เป็นนักโทษต้องใส่กุญแจข้อเท้ากับเตียงผู้ป่วย ได้บันทึกเป็นหลักฐานทุกวันหรือไม่ ฝ่ายค้านชี้แจงหลักการร่างกฎหมายอากาศสะอาด ประชาชนรอมานาน ชงแก้เนื้อหาคุ้มครองสิทธิประชาชน ขณะสสรัฐบาลฝ่ายค้านเห็นตรงกันหนุนแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน ประธานหอการค้าไทยหวังไตรมาสสองเห็นแบงก์ลดดอกเบี้ยช่วย เอส เอ็ม อี เข้าถึงแหล่งทุน องค์การอนามัยโลกระบุการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังคงเป็นสถานการณ์ที่ต้องเฝ้าระวังต่อเนื่อง ซึ่งเชื้อได้กลายพันธุ์อย่างน่าจับตา